เจ๊สวัสดีค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
สองคนนี้มาสายทุกวันเลยวันละ20-30 นาที
ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะ
ไปชุมไปรีบไปทำงานสายแล้ว
เช้านี้อากาศดีจัง
เจ๊สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่พีคมาแต่เช้าทุกวันเลย
ปกติก็ตื่นเช้าทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ดีจังเลยค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
เอ้ายังไม่สายเหรอคะเจ๊ทำไมพี่พิกยังไม่มา
นั่นน่ะสิปกติพี่พีคไม่เคยมาสายนะเดี๋ยวเจ๊โทรหาพี่พีคก่อนพี่พีคเป็นอะไรหรือเปล่าอ๋อโอเคค่ะพี่พีคพอดีเจ๊เป็นห่วงไม่เคยเห็นพี่พีคมาสายสักทีจ้าจ้าพักผ่อนนะ วันนี้พี่พีคไม่สบายจ้า
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
โอ้ยแม่ทำไมไม่รู้จักเติมน้ำมันเนี่ย
โอ้ยอย่าบ่นเร็วๆชมพู่สายแล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วโทรหาพี่พีกกับเจ๊มารับได้ไหมเนี่ย
โทรได้ไงเน็ตก็ไม่มีเงินเติมโทรศัพท์ก็ไม่มีสักบาท
เจ๊คะทำไมสองคนนั้นยังไม่มาอีกคะ นี่มันเลยเวลามาชั่วโมงนึงแล้วนะคะ
สองคนนั้นก็มาสายเป็นปกตินั่นแหละพี่พีค
แต่ว่าลองโทรถามดูหน่อยดีไหมคะ
ไม่ต้องโทรหรอกก็สายอย่างนี้ทุกวันเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็โผล่มาเชื่อสิเดี๋ยวเจ๊จะได้หักเงินเดือนแล้วเนี่ยมาสายทุกวันเลย
เจ๊ก็มีเบอร์แล้วนะไม่รู้จักโทรมาถามเราเลยเนี่ยที่พี่พีกนะ
เร็ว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  โอ้ย เร็วเร็ว
สายแค่5 นาทีโทรถามแล้ว